ถุงมือไม่ต้องใส่ความสะอาดอยู่ที่ใจกินเข้าไปไม่ตายหรอกสวัสดีครับวันนี้แอดจะพาไปดูเมนูแปลกๆกันนะครับทุกคนเมนูนี้ก็คือเมนูโตเกียวกินกับน้ำแกงนะและหากพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับมาถึงก็ดูหน้าพ่อค้าก่อนเลยครับไม่รู้ว่าโดนเมียบังคับมาขายหรือเปล่าหน้าไม่ค่อยพึงพอใจสักเท่าไหร่ครับเหมือนกับการใส่อารมณ์ในการทำนะ <laughs> และนี่คือโตเกียวยักษ์นั่นเองนะทุกคน และเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันจะเป็นไส้แบบไหนจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่านะครับ และดูท่าทางแป้งของเขานี่ก็คือน่าจะนุ่มและเหนียวมากๆเลยครับเขาถึงนำไปกินกับน้ำแกงนะทุกคนและกระทะหนึ่งนี่ผมไม่รู้ว่าทำได้กี่แผ่นครับน่าจะ 4-5 แผ่นนะ และเราคงจะหวังว่าใบไม้และกิ่งไม้จะไม่ร่วงลงไปในระหว่างที่เขาทำแผ่นอื่นนะครับทุกคน ถ้าร่วงลงไปนี่ก็ถือว่ากำไรก็แล้วกันนะ ที่ทำแผ่นใหญ่ๆขายนี่ไม่รู้ว่ารีบขายรีบหมดหรือเปล่านะครับเพื่อนรอตั้งวงอยู่นะ <laughs> เพราะเมียบังคับมาขายนั่นเอง และไอ้ที่เขาโปรยใส่เมื่อกี้ก็จะเป็นพวกหอมแขกแล้วก็แครอทนะครับทุกคน และนี่ครับนำน้ำมันมาเทใส่เพิ่มเติมนะครับแต่นี่แปลกๆไปหรือเปล่านะครับไม่เหมือนโตเกียวบ้านเราเลยนะ เนี่ยครับมาดูไส้ของเขาครับไส้ของเขานี่ก็จะเป็น มันบดที่เขาปรุงรสมาแล้วนะครับ ไส้ก็น่าจะแล้วแต่สูตรของทางร้านเขานะครับ แต่ดูสภาพแวดล้อมนี่คือ ก็ถือว่าเป็นร้านขายโตเกียวนั่นแหละครับ และนี่ก็คงใกล้จะสุกแล้วนะครับทุกคนเขาเริ่มแซะๆข้างใต้แล้วนะครับเพื่อที่จะทำการม้วนม้วนม้วนแบบนี้ครับนี่ฮะม้วนเสร็จแล้วก็โยนลงไปในถาดแบบนั้นเลยนะครับ แผ่นยักษ์จริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปรอดูน้ำแกงของเขากันครับว่าเขาจะเป็นน้ำแกงแบบไหนนะ แผ่นใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะครับ และนี่ครับมาถึงขั้นตอนในการเตรียมขึ้นจานครับแล้วก็เตรียมพวกน้ำซุปพวกน้ำแกง มาใส่ให้รับประทานและพร้อมให้เสิร์ฟกันครับ เมื่อกี้น้ำขาวๆแอดก็ไม่รู้ว่าเป็นน้ำซุปอะไรครับและนี่ก็มีน้ำสีเหลืองเพิ่มเติมอีกครับ ไม่รู้จริงๆครับมันคืออะไรแต่ดูไปแล้วเหมือนกับเป็นฟักทองหรือเปล่านะครับทุกคน นี่ฮะพร้อมเสิร์ฟให้ได้รับทานกินกันแบบนี้เลยนะ โอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับ